สวัสดีครับพบกับผมนะครับเป็นหนึ่งทองทาในรายการ Rescue One Thailand นะครับรายการที่จะทำให้คุณรู้จักนักดับเพลิงมากยิ่งขึ้น วันนี้ครับจะสาธิตวิธีการขึ้นด้วยอุปกรณ์ Ascender นะครับแล้วก็ลงด้วยอุปกรณ์ Descender นะครับ อุปกรณ์ Ascender ที่ใช้ก็คือ ตัว Chest Ascender ตัวนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ ตอนลงนะครับ ลงด้วยอุปกรณ์ Descender ตัวนี้นะครับนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับเราไปชมกัน ขอเส้นเชือกกันเลยครับ ครับ อันดับแรกนะครับให้ทำการใส่ backup นะครับ การใส่ backup หรืออุปกรณ์ตัวกันตกของเรานะครับ เข้ากับตัวเชือกไว้นะครับ อ่านะครับ เผื่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับเราเลื่อนตกนะครับตัวนี้ก็จะทำการล็อกเราไว้นะครับ จากนั้นให้ทำการใส่ตัว Chest Ascender นะครับ ครับ ดึงตัวเองขึ้นนะครับตัวเองลอย ครับ จากนั้นนะครับให้ทำการ ติดตั้งแฮนด์ นะครับ Ascender เข้าที่เชือกหลักที่เราจะทำการปีนขึ้นนะครับ ใส่ฟุตเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับนะ ตอนนี้นะครับ ทำการยืนครับ เห็นได้ว่า Chest Ascender ก็จะไหลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาถึงจุดด้านบนแล้วนะครับนะยืนขึ้นมาถึงจุดด้านบนแล้วจะต้องทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์ Descender นะครับ อันดับแรกนะครับให้ติดตั้งอุปกรณ์ เข้าบริเวณที่ ดีลิงนะครับ กับดีลิง บริเวณช่วงเอวนะครับ ปิดล็อกสกรูนะครับเรียบร้อยนะครับ ทำการเปิด นะครับเกจของอุปกรณ์ Descender เราออกมา ติดตั้งเชือกนะครับในตัวเขาก็จะมีลูกศรบอกนะครับว่าให้ติดตั้ง เชือกเข้าอย่างไรนะครับ นะครับ ตั้งเชือกเข้านะครับ ทำการล็อกเกจ ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับให้ทำการ ดึงนะครับดึงเชือก ครับให้อุปกรณ์ Descender เข้ามา อยู่ใกล้เคียงกับตัว Chest Ascender ให้ได้มากที่สุดนะครับ นะ จากนั้นนะครับให้ทำการยืนขึ้น ครับ พร้อมกับปลด ตัวออกนะครับ อ่าค่อยๆทิ้งน้ำหนักตัวลงมานะครับ เมื่อทิ้งน้ำหนักตัวลงมาแล้วนะครับตัวเราจะอยู่บนอุปกรณ์ Descender แล้วนะครับ ครับ ทำการถอดฟุต ออกนะครับที่เรียบร้อย ครับอ่าเก็บฟุต ครับ เข้าบริเวณเอวเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเปิดคันโยกออกมานะครับ ดึงคันโยกลงนะครับ เชือกก็จะเริ่มไหล ลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นลักษณะนี้ถ้าอยากลงเร็วก็ดึงเร็วนะครับ ครับถ้าอยากลงเร็วก็ดึงเร็วนะครับดึงสุดนะครับก็จะหยุดนะครับ อ่า โอเคครับ นี่คือการลงด้วยอุปกรณ์ Descender นะครับ นะครับเมื่อลงมาถึงแล้วนะครับ ก็ทำการเปิดปากออกนะครับ เอาเชือกออกจากอุปกรณ์นะครับ ปิดกลับให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ สิ่งสุดท้ายที่ต้องถอดนะครับก็คือตัว backup นะครับ ถอดเจ้า backup ออกนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับอันนี้สำหรับการสาธิตการขึ้นด้วยอุปกรณ์ Ascender แล้วก็ลงด้วยอุปกรณ์ Descender นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ